ถือเต่าพอนะพี่น้องครับ ใช่ล่ะ เอาหน่อย โอ้ยสิปลดจังไดล่ะกินเลิกบ่ละบัดเนี่ย เบิ่งพี่น้องเบิ่ง อุ้ย เอาพี่น้อง ปลาทู เอารายการปลาไหลสวัสดีครับผมสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่หูทุกคนครับสวัสดีที่ทุกท่านครับผม สวัสดีท่านผู้ชมน้ำนะครับเนาะเจอกันตอนแรงๆที่แล้วครับพี่น้องบรรจง Family คือเก่าครับพี่น้อง นี่พาพี่น้องมาใส่เบ็ด คือเก่าครับพี่น้องมาหาอยู่หากินช่วงแรงๆเนาะครับเนาะหลังเลิกงานครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ประมาณหกโมงกว่าๆนี่แหละครับ วันนี้พามาใส่ อ่าวหนองแวงครับพี่น้องเขาเอิ้นหนองแวงครับเป็นอ่าว สาธารณะเนาะครับเนาะผู้ใดก็หาอยู่หากินได้เนาะครับเนาะเพราะว่าเป็นการใส่เบ็ด ใส่หม่องใส่จัน ว่านแหหาปลาเนาะครับเนาะมันจะเป็นสายเดียวอยู่กลางโคกครับพี่น้อง ครับ เอิ้นหนองแวงครับพี่น้องข้างบนนี่ คู่นี่ขึ้นไปนี่ก็จะเป็นปลาเนาะครับเนาะปลา พวกหน่อมงหน่อไม้เนาะครับเนาะพวก ครับ มันเป็นสายใหญ่อยู่กลางโคกน่ะที่ผมเคยมาใส่ตะโดนแล้วนะครับปีที่แล้วนะ ปีที่แล้วใส่ถึงแต่ปลานิดหน่อยครับพี่น้องแต่ว่ามื้อนี้เอาเบ็ดโฟมมาคือเขาพี่น้อง ครับใส่น้ำปลาหญ้า หก ปลาหญ้าหกก็จะมีแตาแถบนี้นะครับแล้วก็แถบฝั่งพูนเดี๋ยวลองใส่ฝั่งนี้เบิ่งก่อน ถึงมีปลาบ่พี่น้องมื้อนี้ นี่ได้เฮียใส่เดือนครับพี่น้อง เฮียใส่เดือนขดครับผม อยู่ใต้ดินพุ่นแหละครับ นี่ครับ ใส่เดือนขดช่วงนี้กะ หาบ่ยากปานใดครับพี่น้องฝนตกฝนตกดูแต่ กับบ่ตกแห้งดอกพี่น้องกะตกเพราะ เพราะดินซุ่มเนาะครับเนาะเพราะมีขวยเพราะเพราะหาได้อยู่ครับ พาพี่น้องไปใส่เบ็ดน้ำกันครับพี่น้อง วิธีการใส่กะเดี๋ยวผมจะใส่ให้เบิ่งจากหลังเนาะครับเนาะใส่แบบ ให้แบบพี่ให้น้องเห็นจะจะจัก หลังหนึ่งกันแล้วกันเนาะครับเนาะแล้วก็มาลุ้นมาติดตามมายามน้ำกันครับพี่น้อง เบ็ดโฟม สามสิบหลังครับพี่น้องแต่ว่าบ่รู้ว่าจะใส่เบิดบ่ ขวดหมองจักหน้อยครับพี่น้อง ใส่มันเป็น หยาเน่าครับพี่น้อง เป็นแป้นจักหน้อยครับพี่น้อง เกี่ยวเงียครับพี่น้อง เหลือหัวไว้ครับ ย่อนเลย ปึ๊บ มัดไว้พี่น้อง กันโฟมไปดึงไปทั้งอื่นครับพี่น้อง มัดไว้สบายใจดีกว่าพี่น้อง ปึ๊บเรียบร้อยครับพี่น้อง ลักษณะเบ็ดกะทิอยู่ประมาณนี้ครับพี่น้อง เห็นปะครับ นี่นะครับ ยังระบาด เอา โอ้ยหนอพี่น้อง ถือเตาพอนะพี่น้องครับ ใช่ล่ะเอาหน่อย โอ้ยสิปลดจังไดล่ะกินเลิกบ่ละบัดเนี่ย เบิ้งพี่น้องเบิ้ง อุ้ย โอ้ยหนอเต่าเอ้ยกินเลิกซะด้วยนะพี่น้อง มีอย่างเดียวก็คือกัด ตัดสายอ่ะพี่น้อง ตัดสายออก เอาเดี๋ยวพี่น้อง จะข้าวก่อน กินจังไดมากินเบ็ดกันนั่นน่ะฮะ บ่ได้กินเต่าเด้เอาปลาเด้นี่ โอ้ยเนาะ หลายรอบไปเด้พี่น้องถึกเต่านี่ครับ เต่ากับ ตัวใหญ่ตัวน้อยก็ปล่อยเบิดล่ะพี่น้องบ่กินดอกเสียดอกเต่า มันก็บ่แม่นแนวกินเนาะพี่น้องเนาะบางคนเขากินเด้แต่ผมบ่กินเด้ มันจะปวดจังไดล่ะบาดนี้ กินเลิกแต่ มันจะได้กัดสายเด้พี่น้องมีทางเดียวแหละครับคือตัดสาย เบ็ดก็ต้องอยู่ในป่าคือเก่าแหละครับพี่น้อง ง้างบ่ได้ อ๋อตายแล้วบัดนี้ เลิกซะด้วยนะ เอา บ่ฮู้สิซอยแบบใดเนาะพี่น้องเนาะแบบนี้ต้องตัดสายอย่างเดียวครับ อ้าวไปเช็คไปใส่บาตร เอาหน่อย จำๆนี่นะ เนี่ยพี่น้อง ปากกัดมือซะ ครับ มันก็ ซอยได้ซ้ำนี่แหละเนาะครับเนาะพี่น้องเบ็ดก็ ก็อยู่น้ำก็ต้องอยู่น้ำเขาเนาะพี่น้องแต่ว่าเขาพอเขาพอกินอาหารได้อยู่ครับปากเขาอาได้อยู่ เนี่ย นี่นะพี่น้องคันเขา เอามือแง่ออกไปก็มับหมดเลยพี่น้อง โอเคเขาอาปากเขากินอย่างไรอยู่ดอกครับพี่น้อง ถือว่าเป็นบุญเป็นกรรมไปเนาะพี่น้องเนาะ โอเคไปพี่น้องพยายามหลังต่อไปครับไป อืม เด้พี่น้อง หยังบ่ได้ บ่ถืออีกแล้ว โอ้ย เดี๋ยวไปนี่ตัวเดียวติดจะมีพี่น้องโอ้ย สร้างวายแต่บัดนี้ <coughs> ลงปลาดิน เอาพี่น้อง ปลาทู เอารายการปลาไหล โอ้เจอใส่นี่เข้าไป สุดยอดเลยเด้อพี่น้องนี่ใส่นี่บัดโท ตัวง่ายครับพี่น้องครับ ผู้ดอกครับ ว้า ไอ้ไหลใหญ่ครับพี่น้องครับ อือหือ บึ้มเลยพี่น้อง กินเลย อ่าบอกแล้วต้องมียักโตนะปลาไหล ได้หมูแล้วพี่น้องรอบเรอบเมื่อกี้ใส่เบ็ดฝ่ายนุ่นบ่ทันเห็ดกินอยู่พี่น้อง ถามหมูอยู่ ได้หมูแล้วพี่น้องได้หมูแล้ว นี่ผัดเผ็ดแล้วพี่น้อง โอเคสองแต้ม พอได้อยู่ได้กินแล้วพี่น้อง ล่อล่อครับพี่น้องล่อเบิ้งคลิป ใส่เบ็ดพี่ไม้เนาะครับเนาะ น่าจะได้รุ่นกว่านี้ครับผม ใส่น้ำบานเท่ากับสิประมาณนี้แหละครับพี่น้องน้ำบ่ลวดบ่ไหลครับ พอได้อยู่ได้กินสักนี้แหละครับพี่น้อง สองแต้มแล้ว อ้าวดามต่อไปครับเลยอีกจัก สองหลังสามหลังนี่แหละพี่น้อง ใส่ได้แค่ยี่สิบเอง หลังนี้เบิ้ง ไหว หลังนี้บ่ บ่บ่จริงเลยบ่ตึงเลย เอาหลังแรกคนพอดี หลังสุดท้ายพี่น้อง นะครับ ปลานิ้นมันแลนเป็นขืนเป็นขืนอยู่พี่น้อง ปลานิ้นหน่อยครับ ไอ้หลังนี้เฮียบ่หล่อนเลย เป็นจะใส่เฮียเขียดดีดีตัวครับขางฟัง ใส่เฮียเขียดใส่เฮียจิหลีดครับเฮียจิงหลีด มันสิเขาทาบ่ล่ะพี่น้อง <laughs> ปานนี้หลายปาน อ่ะโอเคครับพี่น้อง มาสรุปผลงานก่อนพี่น้อง มื้อนี้ได้ สองแต้มเนาะครับเนาะ ได้ปลาไหลตัวหนึ่งครับ ว่าได้อยู่ได้กินอยู่ครับพี่น้องน้ำบานน้ำให้น้ำหน้าบ้านเฮา ปลาไหลตัวใหญ่อยู่ครับพี่น้องรุ่นงามเลยครับ อ่ากับปลานิ่นตัวหนึ่งครับ ครับพอได้ปิ้งได้ป่นเนาะพี่น้องเนาะ พอได้กับเขาวครับพี่น้อง แล้วก็ได้เต่าตัวหนึ่งครับพี่น้องเป็นโชคดี ของเฮาล่ะครับ ที่มันมันบ่ตายเนาะครับเนาะมันถือมันกินเลือกปวดมันปวดบ่ได้ก็ต้อง ตัดสายให้เขาล่ะครับเบ็ดก็สิอยู่ในปากล่ะแต่ว่าเขาอ้าปาก เช็คปากเขาแล้วครับมันมันกินเหี้ยได้อยู่ครับมันอ้าปากงับของได้อยู่ เดี๋ยวจักหน่อยเขาก็ชินแล้วครับกับเบ็ดดวงนั้นเนาะครับเนาะต้อง คือว่าเป็นบุญเป็นกรรมน้ำกันกันแล้วกันเนาะครับเนาะ โอเคว่าเป็นหยังครับพี่น้อง ฝากกดตามกดติดตามกดไลค์กดแชร์คือเก่าเด้อพี่น้องเด้อมาคลิปหาอยู่หากินนะครับเนาะ ช่วงนี้ก็จะประมาณมาไดกะเบิ่งพาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศกันหาอยู่หากินนะครับเนาะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ บรรจง Family คือเก่าเด้อพี่น้องเด้อทุกคนติดตามเก่าติดตามใหม่ครับพี่น้องครับ สำหรับมื้อนี้สวัสดีพี่น้องสุขุทุกคนครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ โชคดีมันหมานเฮงๆรวยๆทุกคนเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีครับผม